สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุคนครับผมผมก็บ่าวนาพากินมาแซ่บบ่าวนาพาพี่น้องมากิน ก้อยนกกระทาพี่น้อง นกกระทาย่างหอมๆมาฟักตำก้อยใส่บักม่วงส้มพี่น้องบักม่วงน้อยบ้านเราตำแซ่บๆกินแกงกับผักกาดพี่น้องกาดดอกเนี่ยผักกัน กาดหินนำสะเดาขมๆบักถั่วพูนำพี่น้องพี่ ถั่วพูในต้มหน่อไม้นำบักแข้งลูกโดด ผักกาดเนี่ยข้างขาเป็นยอดกฐินพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เก่าแซ่บๆมา โอ้ย แซ่บๆเหมือนกัน ตำใส่ส้มบักม่วงน้อย หอมๆเลยนี่ อืม อืม นกมันมัน พี่น้อง ความเปรี้ยวบักม่วง บักม่วงน้อยโอ้ยคักเป็นหยัง อืม เข้าท่าหลาย ปิ้งฟักตำก้อย เฮ็ดคือก้อยกะปอมพี่น้อง แต่ว่ากะปอม มันกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสัตว์สงวน แต่ว่าเฮ็ดคล้ายๆกัน อันนี้เป็นนก นกกระทามันๆเลยนี่ โอ้ยเบิ่ง อืม สุดยอด อืม แซ่บบ่ค่อยพี่น้อง แซ่บแฮงอีหลี คุยคำใหญ่เลย ฟักมนๆแล้วมาตำอีกที เพื่อให้มันกระดูกมันนวล กระดูกมันบ่แข็ง อืม ผักยาสีฟัน หอม คล้ายๆสะระแหน่พี่น้อง ตระกูลเดียวกันคล้ายๆแต่ว่าคนละแบบกันเด้อ สุดยอดความแซ่บเลย แต่ปิ้งมันบ่แห้งลูกค้า เนื้อเอิกไปหลาย มาฟักตำก้อยแนวเป็นแห้งมัน อืมพี่น้อง ตอนบักม่วง อืม มาเด้อพี่น้อง เบิดซุหม่องซุบ่อน ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเช้าข้าวสวยข้าวงาย มาใส่กับบ่าวบ้านนานี่เป็นข้าวเที่ยงไปเลย <laughs> ผู้ใดบ่มีส้มบักม่วงก็ใส่บักนาวแทนก็ได้พี่น้อง หอมเหมือนกัน แต่ว่าคันพูดถึงแนวมันคักก็บักม่วงน้อยล่ะ มันจั่งแซ่บเข้ากันคัก แบบอีสานบ้านนาเราโลดนะ อืม อืม แซ่บหลายบ่ได้กินโดนพี่น้อง เมนูนกก็ได้ แต่ว่าก็มื้อก่อนก็ปิ้งอยู่มั้ยล่ะ อันนกหัน <laughs> กับตำบักถั่วอยู่มื้อก่อน ลืมคาว แต่ว่าเมนูเอามาเฮ็ดก้อยแนวนี้ เฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบแนวนี้นก บ่ได้กินโดนเติบ กินกับผักบ้านบ้านแนวมันคัก ต้มหน่อมีหน่อไม้ ผักสดแหน่ ผักข้างรั้วข้างสวนแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ากับบรรยากาศยามนี้เด้อ อืม เว้าถึงหนู เอามาเฮ็ดแนวนี้ก็ได้พี่น้อง ปิ้งฟักตำก้อยแนวนี้ก็แซ่บคือกัน อืม อืม ข้าวทรงอยากติดมือ กินดอกมัน ผักกาดซ้อมดอก คุณเลิศ ข้าวอยากติดมือบ่รู้ โอ้ คักพี่น้องบ่ได้กินโดน อืม อืม รสชาตินี่สุดยอดพี่น้อง บ้านๆเลย หอมข้าวคั่ว หอมพริกข้าวคั่ว มีความเปรี้ยวบักกันบักม่วงน้อย พริกข้าวคั่วแหน่ อันใบมะกรูดซอย หอมสะระแหน่รวม ผักยาสีฟันแหน่ ผักหอมใบเปนำ สุดยอดพี่น้อง เอา จัดเป็นเมนูแซ่บๆเมนูบ้านๆอีกหนึ่งเมนูพี่น้อง ก้อยนกกระทา ปิ้งฟักตำก้อยใส่บักม่วงน้อยบักม่วงส้ม ก้อยแซ่บๆน้ำปลาร้านัวๆนำน้ำปลาร้าหยอดพร้อม สุดเท่านั้นพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ฝากจักหน่อยครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ Channel ผมเด้อครับผม ขอบพระคุณการรับชม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามมากๆครับ ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ